สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ หลิงมีสูตรตัวยาสำหรับสำหรับใครนะคะที่มีลูกน้อยเนาะแล้วไม่อยากใช้ยานะคะ แบบน้องเนี่ยมีอาการแบบท้องอืดท้องเฟ้อนะคะ แล้วก็รู้สึกว่าน้องเนี่ยมีลมในกระเพาะเยอะนะคะ แล้วก็ไม่อยากจะใช้ยาเนาะแล้วก็ถ้าใช้มหาหิงแล้วไม่ได้ผลนะคะ ก็สามารถใช้ตัวนี้ได้เลยนะคะ ก็คือต้นหูเสือนะคะต้นนี้เนี่ยบอกเลยว่าสรรพคุณเนี่ยเยอะมากๆสำหรับเด็กนะคะ สามารถใช้รับประทานได้นะคะ วิธีใช้เนี่ยก็ง่ายมากๆเลยนะคะ เพียงแค่เราเนี่ยเด็ดใบนะคะ แล้วก็ขยำเนาะแล้วมันก็จะมีน้ำนะคะ เอาน้ำตัวเนี้ยไปแกวดเขาเรียกว่าอะไรไปกวาดลิ้นของน้องนะคะ แล้วทำให้น้องเนี่ยเราจะช่วยให้น้องเนี่ยสามารถเลอขึ้นมาได้นะคะ หรือว่าใครนะคะที่น้องมีอาการไอนะคะ หรือว่าเป็นไข้นะคะจมูกตัวนี้ก็ช่วยได้เหมือนกันนะคะ ซึ่งหลิงเนี่ยก็ให้ลูกเนี่ยทานหูเสือเป็นประจำเพราะว่าจะช่วยเกี่ยวกับเรื่องเกี่ยวกับท้องนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับจมูกนะคะสำหรับใครที่มองหาสูตรเนาะแล้วใช้มหาหิงเนี่ยทาท้องแล้วไม่ได้ผลก็สามารถใช้สูตรนี้ได้เลยนะคะ ต้นหูเสือนะบอกเลยว่าใช้ง่ายมากๆกินก็อร่อยนะคะ กินกับลาบก็อร่อยนะคะ ใครที่อยากจะเป็นใครที่มีเด็กน้อยนะคะ หรือว่าอยากจะรับประทานเองก็ใช้ได้เหมือนกันค่ะ ก็วันนี้นะคะก็ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ